คืองั้นเอา112มาถามรังสิมันต์โรมก่อนค่ะโรมเชิญค่ะเอา112ก่อนเชิญค่ะ
คือผมต้องเริ่มจากคำถามท้ายๆที่คุณหมอตั้งคำถามนะครับ ว่า112เนี่ยมันเดือดร้อนประชาชนตรงไหน คือต้องบอกอย่างนี้ครับ ในฐานะพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ เรายืนยันว่าเราออกนโยบายนะครับที่เราจะพยายามแก้ปัญหาให้กับคนทุกกลุ่ม ซึ่งคนแต่ละกลุ่มนะครับเขาก็มีปัญหาไม่เหมือนกัน บางกลุ่มเขาก็อาจจะโอเคคิดว่าปัญหาในเรื่องของเข็มหมาแมวสำคัญ บางกลุ่มเขาก็อาจจะคิดว่าโอเคปัญหาในเรื่องของโลกร้อนสำคัญบางกลุ่มเขาอาจจะคิดในเรื่องของธรรมชาติ PM 2.5 สำคัญ ซึ่งมันก็แน่นอนครับมันก็มีคนจำนวนมาก ที่คิดว่าปัญหาในเรื่อง112สำคัญเพราะเขาเล็งเห็นแล้วว่าปัญหาในเรื่องของมาตรา112เนี่ย มันเป็นปัญหาที่ร้ายแรงและส่งผลต่อ การบังคับใช้กฎหมายต่อกระบวนการยุติธรรม อย่างรุนแรงและเขาอาจจะเชื่อนะครับว่าวันหนึ่งอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ มันถึงมีคนไปเข้าชื่อนะครับผมจำไม่ได้แล้วยอดมันคือเท่าไหร่นะครับแต่เขาล่ารายชื่อเนี่ยผมว่าเกินหมื่นเผลอเป็นแสน ด้วยซ้ำนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับเรื่อง112ถึงเป็นวาระสำคัญที่ต้องมีการพูดถึง มากไปกว่านั้นนะครับกรณีของมาตรา112ถ้าเราไปดูคนที่ถูกดำเนินคดี มีคนนับพันคนนะครับที่ถูกดำเนินคดีด้วยมาตรา112ซึ่งถ้าเราบอกว่าไม่สำคัญคุณหมอบอกว่าไม่สำคัญ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณหมอครับที่จะคิดว่าปัญหาในเรื่องของมาตรา112เนี่ยเป็นปัญหาที่ไม่สำคัญ แต่ผมว่าก็เห็นว่าคุณหมอก็คิดว่าสำคัญเลยคิดจะแก้ไงฮะเลยคิดจะแก้แล้วก็จะเพิ่มโทษมองอีกมุมนึงแต่ในมุมของพวกผมเนี่ยเรามองอีกแบบครับเรามองว่าเราต้องการแก้เพื่อลดโทษนะครับเพื่อให้มันเกิดการพิสูจน์ในเรื่องของความสุจริตได้กรณีที่มันถูกกล่าวหานะครับเราต้องการแก้เพื่อให้สำนักพระราชวังเข้ามาคุณหมอมีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยว่าสำนักพระราชวังเนี่ยควรเข้ามาหรือไม่ควรเข้ามาเราถกเถียงกันได้ครับสภาสามารถเป็นพื้นที่ในการถกเถียงได้ เนี่ยคือสิ่งที่มันควรจะทำ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมยืนยันว่าวันนี้ตัวเลขสถิติต่างๆการเข้าชื่อของผู้คน มันแสดงให้เห็นแล้วครับว่ามาตรา112เป็นวาระของสังคมนี้ที่ต้องมีการพูดถึงถกเถียงและนำไปสู่การแก้ไข นะครับจะแก้หรือไม่แก้จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเป็นสิทธิ์ครับแต่เราในฐานะเป็นพรรคการเมืองเราคิดว่าเราต้องทำอะไรกับมันเราปล่อยให้มีการใช้มาตรา112ในลักษณะนี้ไม่ได้ ประการที่2ครับคุณหมอพูดถึงนะครับว่า เราอย่าเอาสถาบันมาเป็นคู่ขัดแย้ง แต่ประทานโทษนะครับ สิ่งที่คุณหมอพูดในหลายๆวาระและก็รวมถึงตอนนี้นะครับไม่ว่าจะกล่าวหานะครับว่าคนนั้นชังชาติอะไรต่างๆเนี่ย คุณหมอกำลังใช้สถาบันมาเป็นเครื่องมือในการขัดแย้งโดยตรง ไอ้ที่พวกผมเนี่ยบอกว่าต้องเอาสำนักพระราชวังมันเป็นตัวกลางเนี่ยเราเล็งเห็นครับเราเล็งเห็นว่าสำนักพระราชวังเนี่ยนะครับเขามีฝ่ายกฎหมายเขามีเครื่องมือในการกลั่นกรองแล้วเขามีผมเชื่อว่าเขาเชี่ยวชาญที่สุดในการที่จะประเมินว่าคดีแบบไหนนะครับมันควรจะมีการดำเนิน คดีแบบไหนนะครับคนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับเขาสุจริตนะครับซึ่งไอ้แบบนี้นะครับเรามองว่าสถาบันไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งแต่ถ้าเกิดว่าคุณหมอยังกังวลเราจะให้นายกรัฐมนตรีเป็นคนดำเนินการก็ได้เราจะมีตัวกลางมีองค์กรใหม่มาดำเนินการก็ได้ แต่ผมอยากจะเน้นย้ำว่าสิ่งที่คุณหมอกำลังทำต่างหากคือการเอาสถาบันมาเป็นเครื่องมือของความขัดแย้งโดยตรงนะครับพยายามไล่นะครับว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้มันชังชาติไอ้พวกนี้มันล้มเจ้าไอ้พวกนี้มันต้องการล้มสถาบัน นะครับซึ่งแบบนี้ทำแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้สถานการณ์มันบานปลายนะครับผมก็เลยยืนยันนะครับว่า สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเกี่ยวกับการบังคับใช้มาตรา 112 เนี่ยนะครับมันเป็นข้อเท็จจริงที่มันปรากฏแล้วไอ้ส่วนนะครับที่คุณหมอพูดถึงประเด็นว่าพวกผมเนี่ยนะครับไปให้ข้อมูลต่างชาติต่างชาติเขาเลยวิพากษ์วิจารณ์ พี่จอมขวัญ พวกผมเนี่ยเป็นพรรคการเมือง ตอนนี้ถ้าเกิดทำงานการเมืองเนี่ยนะครับแบบพรรคการเมืองเนี่ยผมก็อาจจะเข้าปีที่5นะครับทำป้ายนะครับยังขอบริจาคนะครับพวกผมเนี่ยไม่มีทรัพยากรอะไร นะครับที่จะไปหลอกลวงต่างชาติไปหลอกลวงโลกใบนี้มีไม่รู้กี่ประเทศนะครับเขาเนี่ยมีการเก็บข้อมูลเขารู้นะครับว่าข้อมูลในแต่ละประเทศเป็นยังไงบ้างเขารู้ว่าใครเศรษฐีรวยเท่าไหร่เขารู้ว่าทรัพย์สินขององค์กรต่างๆของคนบุคคลกลุ่มบุคคลต่างๆนะครับ มีเท่าไหร่ไอ้เรื่องข้อมูลการละเมิดสิทธิ์โดยใช้มาตรา 112 เนี่ย เราอย่าไปคิดว่าต่างชาติเขาโง่ครับ พวกผมเนี่ยไม่อยู่ในสถานะที่จะให้ข้อมูลต่างชาติในระดับนั้นตรงกันข้ามนะครับพลเอกประยุทธ์อยู่ในรัฐบาลนี้นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับมา8ปีกว่าๆมีศักยภาพนะครับในการที่จะให้ข้อมูลเจอทูตนะครับเจอรัฐมนตรีเจอคนจำนวนมากนะครับคุณอยู่ในฐานะที่จะให้ข้อมูลได้แต่ที่มันมาถึงจุดนี้ นะครับไม่ใช่เพราะพวกผมครับแต่เป็นเพราะ รัฐบาลเป็นเพราะคนจำนวนมากนะครับพยายามไล่จัดการคนเห็นต่างทางการเมือง คุณหมอตั้งคำถามครับคุณหมอใช้คำว่า วันนี้มีคนจาบจ้วงมากขึ้น ผมเนี่ยนะครับไม่เห็นด้วยกับการใช้คำนี้นะครับแต่ผมจะตอบคุณหมอที่คุณหมอได้ตั้งคำถามเอาไว้ ผมจะบอกว่าวันนี้ผมเห็นด้วยว่ามีคนจำนวนมากที่ออกนะครับมาใช้คำพูดในลักษณะของการตั้งคำถามซึ่งมีหลากหลายรูปแบบมีหลากหลายอารมณ์มีหลากหลายความรู้สึก แต่ถ้าเกิดเข้าใจคนที่มีความรู้สึกรุนแรงสักหน่อยนะครับคุณลองคิดดูอ่ะคนอย่างตะวันกับแบมอ่ะ เขาทำเป็นอะไรเขาตั้งคำถาม เขาเขียนในกระดาษนะครับเขาถามความรู้สึกไม่มีคำพูดไหนที่ใส่ร้ายไม่มีคำพูดไหนนะครับที่ ถูกพูดออกไปด้วยความรู้สึกเกลียดชัง ไม่เข้าองค์ประกอบดูหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายแน่ๆแต่สุดท้ายคุณดำเนินคดีกับเขาเขาถามประชาชนทุกคนนะฮะ ผมถามในกรณีแบบนี้ มันเป็นกรณีที่มันเข้าหมิ่นประมาท112ตรงไหน แล้วสุดท้ายนะครับกว่าเขาจะได้มีอิสรภาพ มันผ่านอะไรมาตั้งเยอะแล้วคุณก็มาบอกว่าเฮ้ยก็ลึกๆแล้วผมต่อจิ๊กซอว์แล้วนะครับพวกคุณมีเจตนาที่ไม่ดีแน่ๆมันเป็นสิทธิ์ของคุณหมอที่จะไม่เห็นด้วยอย่างที่คุณขอนิดเดียวนะครับพี่จอมขวัญ1 นาที คุณหมออาจจะยกตัวอย่างนะครับเด็กอายุ15นะครับที่เขาต้องการจะมาชู3นิ้วนะครับตอนขบวนเสด็จ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่าคุณหมอมีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยครับ แต่คุณหมอไม่มีสิทธิ์ไปไล่ล่าเขา แล้วการไล่ล่าในฐานะนักการเมืองนะครับไม่ควรกระทำอย่างยิ่งเพราะอะไรฮะเพราะเรากำลังทำให้ประชาชนเขาทะเลาะกัน ความขัดแย้งมันยิ่งบานปลาย ผมพูดมาทั้งหมดเนี้ยนะครับผมเคารพในความเชื่อของคุณหมอนะครับคุณหมอมีสิทธิ์ที่จะเชื่อ แต่ผมก็ต้องบอกว่าไอ้สิ่งที่ทำมันทำให้สังคมมันไปไกลขึ้นหลักฐานของการพิสูจน์ของผมก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ไงครับ มันเป็นสิ่งที่เป็นประจักษ์พยานอย่างชัดเจนว่าประชาชนจำนวนมากเขามีความรู้สึกในการปฏิเสธมาตรา 112 มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งคุณหมอก็รู้ ผมครับ
คุณหมอคะขวัญจะขอคือเมื่อสักครู่นี้ที่ยกมือจะถามรังสิมันต์โรมเพิ่มประเด็นที่คุณหมอบอกไว้บอกว่าในกรณีถ้าเจตนาบริสุทธิ์ไม่มีปัญหาอย่างที่คุณหมอยกตัวอย่างนะคะแต่ว่าที่คุณหมอเห็นพฤติกรรมบางอย่างคืออาจจะคุณหมอใช้คำว่าด่าให้ร้ายหรือเผาอันนี้ถือว่าเจตนาไม่สุจริตคือเมื่อสักครู่นี้จะถามรังสิมันต์โรมจะถามคุณหมอว่าคุณหมอจะตอบเลยหรือว่าจะเอา
ครับ
คำถามนี้ไปถามรังสิมันต์โรมก่อนนะ
ตอบเลย ขออนุญาตตอบเลยดีกว่าฮะ เพราะว่ามันมีหลายประเด็นที่ผมเข้าใจว่าคุณลมอาจจะพูดแบบสนุกโดยที่ไม่รู้ข้อเท็จจริง
ได้ค่ะเชิญค่ะ
แล้วก็เป็นการกล่าวหาแบบบิดเบือนไปเช่น คุณลมบอกว่ามีคนถูกดำเนินคดีนับพันคนไม่จริง เพราะตัวเลขที่ผมศึกษาล่าสุดเนี่ยเมื่อเย็นนี้เพิ่งเปิดอ่านมัน240คน ไม่ใช่เป็นพันคนงั้นเดี๋ยวประชาชนเข้าใจผิด หรือแม้แต่เรื่องเด็กที่ณวงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ผมไม่ได้ไปไล่ล่าคุณมากล่าวหาผม คุณมาพูดบิดเบือนนะฮะที่เรานั่งต่อหน้ากันเพราะผมที่เข้าใจว่าพฤติกรรมคุณชอบไปกล่าวให้ร้ายอยู่เรื่อยๆในพื้นที่ภาคใต้เพราะคุณไม่ได้พูดความจริง น้องคนนั้นอายุ15ปีเรียนอยู่โรงเรียนรัฐแห่งหนึ่งผมไปคุยเขาดีมากเลยเพราะผมบอกว่า บอกทีมงานว่าเราต้องระมัดระวัง เพราะน้องๆคนนี้เขาจะมีคนมาคอยแอบถ่ายรูปซึ่งก็เป็นจริง เพราะมีคนสังเกตดูมีคนแอบถ่ายรูปงั้นผมพูดเขาอย่างดี แนะนำเขาอย่างดีแล้ว บอกให้เขาไปเรียนหนังสือเพื่ออนาคตที่ดีด้วยไม่ได้ไปไล่ล่าอย่างที่คุณมากล่าวหาลอยๆอันนี้คือเดี๋ยวประชาชนจะเข้าใจผิดนี่ประเด็นอย่างนี้ครับ คุณลมได้โยงหลายเรื่องมากโดยเฉพาะเรื่อง112ผมเอาสั้นๆดีกว่าเพราะว่าถ้าไปตอบประเด็นจริงๆอยากตอบเยอะเดี๋ยวมันจะยาว คุณลมเข้าใจผมผิด ในประเด็นที่บอกว่าผมไปเพิ่มโทษ คุณลมต้องเข้าใจนะครับว่าขณะนี้เนี่ยมันมีกระบวนการที่เกิดขึ้นจริงในการที่จะจับจ้วงในการที่ให้ร้าย แต่คำว่าที่ผมบอกพวกคุณเนี่ยคุณลมอาจจะตีความว่าเป็นคุณลมเองหรือทีมงานพรรคก้าวไกลบังเอิญคำว่าพวกคุณเนี่ยผมเหมารวมองคาพยพของกระบวนการ3นิ้วแล้วกันงั้นต่อไปนี้ เดี๋ยวคุณลมไปตีความว่าพวกคุณไม่ทำเพราะผมก็เชื่อว่าคุณเป็นนักการเมืองคุณไม่ทำ แต่อาจจะมีคนบางคนไปบอกให้เด็กทำไปให้องคาพยพที่ไปชู3นิ้วทำเพราะระดับมือระดับนี้เนี่ยพวกนี้ตีขิมอยู่ที่บ้าน แม้แต่ลูกตัวเองให้นอนอยู่ที่บ้านแต่เอาลูกคนอื่นมาตากแดดมาลำบากงั้นพวกคุณไม่ได้ทำ เด็กเด็กทำ คุณต้องเข้าใจไหม งั้นประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ สิ่งที่ผมได้พูดถึงเรื่องมาตรา112เพราะกระบวนการในการจับจ้วงมันมีเทคนิคที่ พลิ้วขึ้นไม่พุ่งเป้าตรงไปที่องค์พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ การแก้ไขมาตรา112ผมย้ำอยู่เสมอว่าผมเพื่อเพิ่มความคุ้มครองให้สถาบันมีความเข้มแข็ง ไม่ใช่ปล่อยให้มีการจับจ้วงแบบโฉบไปโฉบมาแล้วมันเสียความรู้สึกประชาชนเพราะคุณลมต้องเข้าใจนะฮะว่าศรัทธาเนี่ยมันเหนือกว่าเหตุผล อะไรก็แล้วแต่ที่ประชาชนศรัทธาคุณไปจับจ้วงหรือคนไปละเมิดต่อศรัทธาเนี่ยมันอันตรายและสิ่งที่เราทำเนี่ยเราแก้ไข3ประเด็น และการแก้ไข3ประเด็นของเราเป็นการแก้ไขที่สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลฎีกา ไม่ใช่เป็นการยกเมฆขึ้นมาแบบนึกอยากจะแก้ก็แก้เช่น ข้อที่1ที่ผมแก้ไขให้มาตรา112คุ้มครองถึงอดีตพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรีก็คือตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่9เราก็ต้องไม่ปฏิเสธว่ามีกระบวนการใช้วิธีการไปจับจ้วง พูดง่ายๆคือในหลวงรัชกาลที่9เยอะขึ้นถี่ขึ้น ดังนั้นเราก็ถือว่าในเมื่อศาลฎีกาเคยมีคำวินิจฉัยแล้วว่าอดีตพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีถือว่าได้รับการคุ้มครองแต่ตัวบทกฎหมายเนี่ยอาจจะเขียนแล้วคลุมเครือเราก็ทำให้มีความชัดเจนขึ้นนี่คือประเด็นที่1ประเด็นที่2เราก็เห็นข่าว ที่ไปจับจ้วงสมเด็จพระเทพ หรือว่าเจ้าฟ้าพระองค์อื่น ทุกคนเห็นก็ไม่สบายใจแม้ศาลจะมีคำวินิจฉัยว่าครอบคลุมถึงพระราชวงศ์ชั้นสูงแต่เราก็เอาคำวินิจฉัยพวกนี้ มาแก้เป็นข้อที่2ว่าให้ครอบคลุมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงตั้งแต่พระองค์เจ้าขึ้นไป และประเด็นที่3ซึ่งศาลเคยยกคำร้องก็คือข้อความคำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะ มีคนเอาข้อความนี้ไปใช้ในคำที่ไม่ดี และทำให้มีการยกฟ้องขึ้นมาเราก็มีการแก้ดังนั้นการแก้ตรงนี้ ไม่ได้มีอะไรวิเศษ ไม่ใช่เป็นการเพิ่มโทษอย่างที่คุณเข้าใจ แต่เป็นการแก้ให้กฎหมายมีความชัดเจนขึ้นแล้วก็ทุกคนจะได้รับรู้ว่าต่อไปนี้ ถ้าคุณทำอะไรกับสิ่งเหล่านี้อีก3ประเด็นนี้คุณผิดมาตรา112นะนี่คือสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อสาร ครับผมอยากจะย้ำอย่างนี้ คุณโรมชอบเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดว่าพวกคุณคุณโรมก็ตีความว่าคือตัวคุณโรม ผมก็ต้องบอกย้ำอีกทีว่าผมใช้เป็นกระบวนการ3นิ้วแล้วกัน เราต้องยอมรับว่ากระบวนการ3นิ้วเนี่ยไม่ใช่กระบวนการปกติ มันเป็นกระบวนการที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรข้ามชาติ โดยเฉพาะ NGO ที่รับเงินจากต่างประเทศ ผมพูดชัดเจนฮะ เมื่อวานนี้ผมไปงานของ Amnesty ผมก็ความรู้สึกผมก็ชัดเจนว่า Amnesty มีส่วน ในการสนับสนุน ในการทำกิจกรรม3นิ้วในประเทศไทย iLaw ที่รับเงินจาก NED เหมือนกันก็มีส่วนในการทำกิจกรรม ที่ส่งเสริมของน้องๆ3นิ้วในประเทศไทย ดังนั้น คุณโรมบอกว่าพรรคคุณไม่มีตังค์รับบริจาคอันนั้นแล้วแต่คุณจะพูดไปเพราะเจ้าของพรรคคุณเนี่ยมีเงินเป็นหมื่นล้าน ผมไม่ว่าคุณอยากจะพูดอย่างนี้แล้วแต่ผมไม่ว่าแต่ผมย้ำนะว่ามันมีกระบวนการเกิดขึ้นจริงเพียงแต่คุณอาจจะไม่เป็นผู้กระทำและผมก็ไม่เชื่อว่าจะมีนักการเมืองคนไหนโง่พอที่มานั่งกระทำสิ่งเหล่านี้มันก็ต้องหลอกให้คนอื่นไปทำและมารับอานิสงส์จากสิ่งที่เกิดขึ้น หัวใจสำคัญอย่างนี้ฮะวันนี้ต้องเปิดประเด็นให้เข้าใจให้พี่น้องได้ติดตามสถานการณ์ให้ทัน มาตรา112ที่อยู่ๆเรื่องมันร้อนแรงขึ้นมาเพราะมันมีกระบวนการ ในการที่ทำเรื่องเหล่านี้ในการที่ปั่นกระแสให้คนมีความรู้สึกว่าไม่ happy ไม่ คือไม่พอใจกับเรื่องเหล่านี้ซึ่งผมเข้าใจนะทำไมเขาถึง target หรือพุ่งเป้าไปที่น้องๆเยาวชนที่เรียกว่าคนรุ่นใหม่ยิ่งเด็กยิ่งดี เพราะเด็กถูกดำเนินคดีมีความรู้สึกองค์กรต่างประเทศจะรับไม่ค่อยได้ แต่ในความเป็นจริงเมื่อคืนนี้ผมก็ถูกตั้งคำถามผมก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ถ้าถูกดำเนินคดีถ้าคุณผิดจริงคุณต้องถูกดำเนินคดีเพียงแต่ กระบวนการในการพิจารณาคดีอาจจะแตกต่างกัน ไม่ใช่เด็กทำผิดได้ และผมต้องต่อให้เห็นภาพนี้ ทำไมว่า เวลาคุณจ้องล้มล้างจ้องยกเลิก112มันก็เป็นวิธีการที่ทำให้วิพากษ์วิจารณ์สถาบันได้ง่ายขึ้นภาษาชาวบ้านคือด่าได้ง่ายขึ้น คนเราเมื่อถูกด่ามากๆความศรัทธามันจะหาย ความเสื่อมมันคือการทำลายแบบช้าๆและวันหนึ่งก็จะ collapse และพังไปในที่สุด และผมต่อนะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่จะถูกเชื่อมโยงกับการ นโยบายหนึ่งนโยบาย ก็คือนโยบายในการ คุณต้องการจะปฏิรูปกองทัพ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะมีการพูดคุยกันและผมก็เชื่อว่าคุณมีอคติ คุณมีเจตนาที่ต้องการจะทำลายกองทัพให้กองทัพอ่อนแอลง เพราะจริงๆแล้วในโครงสร้างสังคมไทยระบบราชการมันเฮงซวยหมดทุกตัวที่เราจะต้องแก้ไข ผมไม่ได้บอกว่ากองทัพดีผมไม่ได้บอกว่าตำรวจดีผมไม่ได้บอกว่าราชการอื่นๆดีมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องแก้ไขไปพร้อมๆกัน แต่คุณก็ต้องการที่จะพุ่งเป้าที่กองทัพเพราะคุณมองว่ากองทัพมีส่วนในการค้ำจุนสถาบัน และสิ่งที่แม้แต่คุณจอมขวัญอาจจะตามไม่ทัน นโยบายในการปลดล็อกท้องถิ่นในการเลือกตั้งผู้ว่าถ้ามองผิวเผินณวันนี้พรรคการเมืองหลายๆพรรคการเมืองก็ยังตามเรื่องนี้ไม่ทัน วันที่เราไปดีเบตที่ไทย PBS ทุกพรรคการเมืองสนับสนุนหมด ซึ่งด้วยหลักการเนี่ยเหมือนกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมคนเห็นด้วย คุณจะเลือกตั้งผู้ว่าเมืองนู้นเมืองนี้ด้วยหลักของผู้ว่ากทม คนเห็นด้วยเพราะนี่คือการกระจายอำนาจสู่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นตามแบบแผนที่กำหนดไว้ให้ แต่สิ่งที่พวกคุณกระทำในไส้ในเนี่ย อำนาจหน้าที่ของผู้ว่าที่คุณจะเลือกตั้งมันไม่ใช่อำนาจหน้าที่เหมือนผู้ว่ากทม แต่มันเป็นอำนาจล้นฟ้า โดยที่ให้ทำได้ทุกอย่างยกเว้น 3-4 ประเด็นก็คือห้ามทำเรื่องศาล ห้ามทำเรื่องทหาร ห้ามทำเรื่องเงินตราและห้ามทำเรื่องการต่างประเทศ บทบาทนี้ไม่ใช่เป็นการเลือกผู้ว่า ราชการแต่บทบาทนี้คือการเลือกผู้ว่าการรัฐ พี่น้องประชาชนที่ติดตามฟังผมพูดแล้วไปเปิดเลยครับบทบาทของผู้ว่าการรัฐก็จะมีเหมือนนี้เป๊ะเลย ถ้าผมต่อจิ๊กซอว์นี่คืออันตรายต่อประเทศคุณจ้องทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์คุณจ้องทำให้กองทัพอ่อนแอลงและคุณพุ่งเป้าไปที่จะวางแผนในการเลือก แบ่งประเทศไทยเป็นมลรัฐต่างๆและให้ผู้ว่าการรัฐเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐและยกเว้นแค่4ประเด็นที่ผมกล่าวไปแล้วถามว่าประเทศไทยจะอยู่ยังไง วันนี้แค่แบ่งสีเสี้ยแทบจะฆ่ากันตายอยู่แล้ว แล้วคุณมาปลุกระดมในการเลือกตั้งโดยที่ประชาชนตามพวกคุณไม่ทันสุดท้ายแล้วเราเคยเห็นธงชาติในม็อบ ที่ตัดสีน้ำเงินออก เราเห็นธงชาติในม็อบที่เขียนคำว่า Republic of Thailand นี่คือเป้าหมายที่พวกคุณต้องการกระทำที่ต้องการจะเปลี่ยนประเทศ จากราชอาณาจักรมาเป็นสมาพันธรัฐหรือสาธารณรัฐ นี่คือสิ่งที่พวกผมวิเคราะห์และติดตามพวกคุณได้ทันผมที่ต้องการมาเล่าให้ฟังว่าผมมองแบบนี้ว่าสิ่งที่คุณทำคุณมีเจตนาแบบนี้ไม่มีความบริสุทธิ์ใจต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขครับ